อ๋อ มาดู กดน้ำไม่ลงแล้ว ชักโครก ไม่ขยับเลย สงสัยต้องถอดมาดูแล้ว อ้าว ก็ต้องถอดออกมาแล้วก็มาดูกัน มองเห็นไหม อันนี้มันสึกนิดนึงแล้ว มันจะอยู่ในท่านี้ แต่ว่าดูจากลักษณะแล้วเนี่ย เห็นไหม เหมือนมันต้องมีสลักตรงเนี้ย สลักมันหายไป ขึ้นสนิมมันคงหลุดไป เดี๋ยวเราหาสลักมาใส่แทนแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกัน ดูนี้ ดูจากสภาพ เขียวอือเลย เดี๋ยวทำความสะอาดอีกนิดหน่อย โอเค เจอน็อตตัวนี้มา M3 เราจะมาใส่แทนสลักที่มันหายไป ลองดูแล้วพอดี แต่ว่ามันยาวไปหน่อย อาจจะต้องตัด เนี่ย ต้องตัดหัวทิ้ง ตัดหัวทิ้ง เดี๋ยวเอามาใส่กัน โอเค อันนี้เป็นน็อตที่เราไปตัดหัวมา ให้ได้ความยาวนี่ใส่ลงร่องนี้พอดี วิธีการประกอบ ปึ๊บ จะเข้าพอดีนะ ฟึบ จากนั้น ด้านวะ มันต้องเป็นอย่างเงี้ย เพื่อจะดึง ตัวหัวเปิดน้ำ ลองประกอบเลย น็อตนี้ไม่ขึ้นสนิมมันเป็นสแตนเลส น็อตที่เราใส่ไปก็เป็นสแตนเลสเหมือนกัน ไป เราจะประกอบคืนกัน ไม่แน่ใจว่าใส่ก้านถูกด้านหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูกันแล้วกัน กดลงคือเปิดน้ำใช่ไหม ถูกป่าวะ โอเค น่าจะใช่นะ จากนั้นก็เอานี่ มาเกี่ยวนะ โอเค เราจะลองกดดูว่ามัน work ป่ะ เสร็จเรียบร้อย